สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Nur Sakirah หะยีจิอาแซ รหัสนักศึกษา 406423024 สาขาการพัฒนาชุมชนค่ะ ฝึกงานอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสค่ะ
จากการที่ได้สำรวจปัญหาในพื้นที่พบว่า หลุมพีนับเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญชนิดหนึ่งของอำเภอสุไหงโกลก เนื่องจากโดยทั่วไปชาวบ้านมักจะมองว่าลูกหลุมพีเป็นพืชที่ไม่มีราคา ซึ่งทางวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกร บ้านสรายอหมู่ที่ 6 ตำบลปาเสมัส อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มองเห็นคุณค่าของหลุมพี จึงนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้แก่ หลุมพีแช่อิ่ม การดองเค็ม นอกจากขายในพื้นที่แล้ว ผลผลิตส่วนใหญ่ส่งออกไปขายต่างประเทศ คือมาเลเซีย สามารถสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้าน และผู้ประกอบการในพื้นที่อย่างมาก ดังนั้นเพื่อสร้างความหลากหลายและสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์จากหลุมพี จึงได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุไหงโกลก ลงพื้นที่พบปะวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกร บ้านสรายอหมู่ที่ 6 ตำบลปาเสมัส อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและองค์ความรู้การแปรรูปหลุมพี และมีความเห็นร่วมกันว่า การทำบ๊วยหลุมพี เป็นวิธีการที่เหมาะสม เพื่อให้มีผลิตภัณฑ์จากหลุมพีบริโภคตลอดปี สามารถยืดระยะเวลาในการเก็บรักษาผลผลิต หรือนำมาจำหน่ายในช่วงที่ขาด นำมาแปรรูปหรือเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆ เช่น เครื่องดื่ม ของขบเคี้ยว ขนมต่างๆ หรือส่งเสริมออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย การพัฒนาสู่การเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของฝากที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นต่อไป วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม เพื่อสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้กับสมาชิกของวิสาหกิจชุมชน เพื่อส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหลุมพีและเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน เพื่อยกระดับตัวสินค้าเข้าสู่การตลาดสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนที่ 1 ลงพื้นที่ศึกษาชุมชน โดยเริ่มจากการศึกษาสภาพปัญหาในชุมชน จากประธานที่รับผิดชอบวิสาหกิจชุมชน โดยการสอบถามสมาชิกบางส่วนว่างงานและขาดรายได้ จึงสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มทักษะอาชีพ โดยมีการรวมตัวผู้ที่ว่างงานและขาดรายได้ เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ขั้นตอนที่ 2 การวิเคราะห์สภาพปัญหา จากการวิเคราะห์ลำดับความสำคัญของปัญหาและความต้องการของวิสาหกิจชุมชน มีปัญหาดังนี้ 1. ด้านผลิตภัณฑ์ยังคงเป็นผลิตภัณฑ์เดิมๆ ที่ทางวิสาหกิจชุมชนเคยทำผลิตภัณฑ์จากหลุมพีอยู่แล้ว คือ หลุมพีแช่อิ่ม หลุมพีดองเค็ม หากนำมาแปรรูปผลิตภัณฑ์อื่น จะสามารถนำไปขายเพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ขั้นตอนที่ 3 ปรึกษาอาจารย์และปรึกษาพี่เลี้ยง จึงได้มีการปรึกษาอาจารย์และปรึกษาพี่เลี้ยง โดยการนำเสนอชื่อนวัตกรรม และกำหนดวัตถุประสงค์ เพื่อหาแนวทางในการที่จะพัฒนาให้เกิดนวัตกรรม กระบวนการมีส่วนร่วมของวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกร หมู่ที่ 6 บ้านตรายอ ตำบลปาเสมัส อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์บ๊วยหลุมพี ขั้นตอนที่ 4 การประชุมและวางแผน ทางนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ได้มีการลงพื้นที่วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกร บ้านตรายอ หมู่ที่ 6 ตำบลปาเสมัส อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มีการประชุมและวางแผนร่วมกัน ได้สอบถามความคิดเห็นของสมาชิก จากการศึกษาข้อมูลองค์ความรู้พบว่า การแปรรูปผลิตภัณฑ์บ๊วยหลุมพีขึ้นมา เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ที่ไม่เคยมีในชุมชนมาก่อน ให้มีความแปลกใหม่ รวมทั้งศึกษารายละเอียดวัตถุดิบต่างๆ ที่จะนำมาแปรรูปผลิตภัณฑ์บ๊วยหลุมพี ให้มีรสชาติที่อร่อยน่าดึงดูดลูกค้า เพื่อที่จะสามารถพัฒนาด้านอาชีพ และส่งเสริมด้านการตลาดให้ดีขึ้น ขั้นตอนที่ 5 ดำเนินการ เนื่องในการจัดนวัตกรรมในครั้งนี้ มีการรวมแสดงความคิดเห็นจากพี่เลี้ยง และประธานวิสาหกิจชุมชน โดยมีการวางแผนประสานงานกับสมาชิกวิสาหกิจชุมชน เพื่อหาแนวทางในการสร้างนวัตกรรม โดยทางวิสาหกิจได้จัดเตรียมวัตถุดิบและวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างนวัตกรรม โดยนำผลไม้ประจำถิ่นมาแปรรูปผลิตภัณฑ์บ๊วยหลุมพี สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของสมาชิกวิสาหกิจชุมชน สร้างความแปลกใหม่ให้กับชุมชน จึงได้ดำเนินการและลงมือทำร่วมกัน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด ขั้นตอนที่ 6 การติดตามและประเมินผล ติดตามผลหลังดำเนินงานว่าการนำผลิตภัณฑ์บ๊วยหลุมพีที่นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ได้ริเริ่มจัดทำขึ้นมา รวมกับสมาชิกวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกร บ้านตรายอ หมู่ที่ 6 ตำบลปาเสมัส อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส พบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถส่งเสริมและพัฒนาให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เนื่องจากมีรสชาติอร่อย สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์อื่นๆ ได้อีก รวมทั้งหากมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ดึงดูดลูกค้า ก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้สูงมากขึ้น และสามารถนำขายได้ในราคาที่เหมาะสม เพื่อเป็นที่สนใจและเพิ่มยอดขายดีขึ้น และยังสามารถจดทะเบียนผลิตภัณฑ์โอท็อปและจัดจำหน่ายในเครือข่ายต่างๆ ดิฉันนางสาว Nur Sakirah หะยีเจ๊อาแซ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุไหงโกลก หากผิดพลาดประการใด ขออภัย ณ ที่นี้ด้วยค่ะ